พาไปทำบุญไหว้พระที่วัดบรมธาตุไชยาราชวรวิหารที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกด Subscribe ให้กับช่อง Black Cats and I Channel วัดบรมธาตุไชยาเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหาร เป็นวัดเก่าแก่ที่สันนิษฐานจากโบราณสถานและโบราณวัตถุที่ยังคงหลงเหลืออยู่ ว่าได้สร้างขึ้นในสมัยศรีวิชัยในช่วงที่กำลังรุ่งเรือง ก่อนจะไปไหว้พระบรมธาตุไชยา เราก็มาไหว้หลวงพ่อโตที่อยู่ในเจดีย์ทิศนี้ก่อนนะคะ โอ้โห ช่างงดงามตระการตามากๆเลยนะคะ หลวงพ่อโตนั้นเป็นพระพุทธรูปที่เป็นศิลปะแบบลังกา ตั้งอยู่บนฐานเขียงกลมรองรับมาลัยลูกแก้ว8แถว ลักษณะใบหน้าของหลวงพ่อโตนั้นจะมีลักษณะสี่เหลี่ยม ซึ่งจะไม่ค่อยเห็นที่ไหนเลยนะคะ ลักษณะค่อนข้างที่จะแตกต่างในพระพุทธรูปในเมืองไทย และที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านั้นนะคะ ก็คือวิหารหลวงค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ วัดนี้เก่าแก่มากๆเลยนะคะ มีอายุประมาณ 1,200 ปี ก็มีช่วงที่ถูกทิ้งร้างไปนะคะ แล้วก็ในช่วงสมัยของสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็ได้มีการบูรณะครั้งยิ่งใหญ่ในช่วงเวลานั้น ในพระวิหารหลวงนี้นะคะ มีพระพุทธรูปน้อยใหญ่มากมายหลายองค์เลยค่ะ แต่ละองค์นะคะ ก็งดงามตระการตา สวยงามมากๆเลยนะคะ ถัดไปก็เป็นพระอุโบสถหลังใหม่นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกขององค์พระบรมธาตุ สร้างขึ้นเพื่อทดแทนอุโบสถหลังเก่าที่ชำรุดทรุดโทรมไป โชคดีหลวงพ่อเปิดให้ชมอุโบสถนะคะ ปกติเขาปิดไว้นะคะคุณผู้ชม ตอนแรกก็ตกใจนะคะ ว่าทำไมมีใบพัทธสีมาอยู่ในอุโบสถ ถามหลวงพ่อหลวงพ่อบอกว่า เดิมทีนั้น พระอุโบสถหลังเก่าจะมีขนาดเล็กกว่านี้นะคะ พอสร้างอุโบสถหลังใหม่ เขาได้ขยายพื้นที่ไป ก็เลยทำให้มีใบพัทธสีมาอยู่ข้างในอุโบสถนี้นะคะ โอ้โห ช่างงดงามตระการตามากๆเลยนะคะ เดิมทีนะคะ ตัวองค์พระพุทธรูปประธานนั้น เป็นพระพุทธรูปศิลาทรายแดง ปางมารวิชัย ซึ่งอยู่ในสมัยอยุธยา เขามีห้องลับด้วยล่ะค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ โอ้โห ข้างในนี้มีพระพุทธรูปอยู่2องค์ค่ะคุณผู้ชม ใบพัทธสีมานั้นเป็นของดั้งเดิมเลยนะคะ แล้วมีถึง2อัน ก็แสดงว่าวัดนี้เป็นพระอารามหลวงค่ะ และจุดสุดท้ายที่จะพาไปชมนะคะ ก็คือพระบรมธาตุไชยาค่ะ พระบรมธาตุไชยานั้นเป็นโบราณสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งนับว่าเป็นปูชนียสถานที่สำคัญคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสุราษฎร์ธานี พระบรมธาตุไชยาเป็นพุทธเจดีย์สมัยศรีวิชัย สร้างตามคติความเชื่อในพระพุทธศาสนามหายาน ในสมัยที่อาณาจักรศรีวิชัยกำลังรุ่งเรือง ซึ่งจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ เจดีย์องค์นี้นะคะ ที่เป็นศิลปะศรีวิชัย ก็ยังคงมีสภาพที่สมบูรณ์ เพราะว่าบริเวณถัดจากวัดพระบรมธาตุไชยานี้นะคะ ก็ยังจะมีวัดที่อยู่ใกล้ๆนี้นะคะ ก็คือวัดแก้วและก็วัดหลง อายุความเก่าแก่ของวัดนั้นนะคะ ก็อยู่ในช่วงเวลาเดียวกัน ถ้ามาเที่ยวที่วัดนี้แล้วก็อย่าลืมไปเที่ยวที่วัดแก้วนะคะ วัดนี้อาจจะไม่ได้โปรโมทนะคะ แต่ว่าก็น่าสนใจ เดี๋ยวจะลงคลิปไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ ซึ่งเป็นคลิปของวัดแก้ววัดรัตนารามนะคะ ซึ่งทำไว้ก่อนหน้านี้นะคะ จะโพสต์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ เผื่อคุณผู้ชมสนใจก็ลองเข้าไปดูนะคะ และนี่ก็เป็นระเบียงคดหรือวิหารคดนะคะ ภายในก็จะประดิษฐานพระพุทธรูปปางต่างๆ รวมทั้งหมดประมาณ 180 องค์ ชาวบ้านเรียกว่าพระเวียน และส่วนมากนะคะ ก็จะเป็นพระพุทธรูปศิลาทรายแดง ศิลปะอยุธยา สกุลช่างชัยยา และจากคำบอกเล่าของชาวเมืองชัยยาได้เล่าให้ฟังว่า เจดีย์พระบรมธาตุไชยา เมื่อครั้งหนึ่งมีพี่น้องชาวอินเดียสองคน ชื่อปะหมอกับปะหมัน ซึ่งทั้งสองได้เดินทางโดยทางเรือเข้ามาถึงเมืองไชยา แล้วก็ได้พาบริวารขึ้นบกที่บ้านนาค่ายตรงวัดหน้าเมือง ในตำบลเลเม็ด เจ้าเมืองมอบให้ปะหมอ ซึ่งเป็นนายช่างมีความเชี่ยวชาญการก่อสร้าง ให้สร้างเจดีย์พระบรมธาตุไชยา ครั้นสร้างเสร็จก็ได้ตัดมือตัดเท้าเสีย เพื่อมิให้ปะหมอไปสร้างเจดีย์ที่งดงามเช่นนี้ให้ผู้ใดอีก ปะหมอทนพิษบาดแผลไม่ได้ ก็ได้ถึงแก่ความตาย เจ้าเมืองได้หล่อรูปพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร ไว้เป็นเครื่องหมายแทนตัวปะหมอ ที่ยอดเจดีย์ก็อาจจะเป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรก็ได้นะคะ ส่วนน้องชายที่ชื่อปะหมันก็ได้ไปที่เกาะ ผลัดหมันและตั้งรกรากอยู่ที่นั่นจนกระทั่งเสียชีวิต ในสมัยโบราณนะคะ ที่นี่ถือว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ เป็นที่เคารพของชาวบ้าน คณะโนราที่เดินทางผ่านมาจะต้องหยุดไหว้ร้องรำถวายมือ คณะใดไม่เคารพ คณะนั้นก็จะมีอาการชักหรือเกิดเหตุขัดข้องต่างๆนานา และจุดสุดท้ายที่จะพาไปชมนะคะ ก็คือพระพุทธรูปสามพี่น้อง เป็นพระพุทธรูปศิลาทรายแดง3องค์ ประดิษฐานอยู่กลางแจ้ง ในกำแพงแก้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ คอมเมนต์ and share แล้วอย่าลืมช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ช่วยกดติดตามเข้ามาเยอะๆนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ